แล้ววันนี้โหมดใหม่ สี่ วี สี่ ได้เข้าที่เซิร์ฟ test beta ไปที่เรียบร้อยฮะ วิธีการเข้าไปเล่นโหมดนี้ไม่ได้ยุ่งยากไปที่ตู้หนังสือ เข้าหัวข้อเดียวกันกับเล่นโหมด แปด วี สอง นะฮะ ตรงนี้ผมเอามาวนๆเอาไว้ กดเข้าไปนะครับผมสำหรับโหมด สี่ วี สี่ หรือไพ่ทาโร่เนี่ยจะเป็นลูกแก้วที่ผมเอามาวงไว้แล้วก็มีรูปไพ่อยู่ด้านล่างนะฮะ เรากดเข้าไปก่อน เมื่อกดเข้ามาแล้วฮะจะมีบล็อกหรือมีสล็อตอยู่ด้วยกัน สี่ สล็อต ดังนั้น หนึ่ง ทีมจะมีคนเล่นอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมด สี่ คนนะครับผม ตำแหน่งที่ผมเอามาวนนะฮะนั่นคือตำแหน่งของ King หรือ Queen โดยจะเล่นเป็น Survivor เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้าง ตำแหน่งที่สองฮะนั่นคืออัศวินนะฮะ อัศวินตำแหน่งที่สองที่ผมเอามาวนนั่นคือตำแหน่งของคนที่เล่นเป็น Hunter สำหรับความสามารถและหน้าที่เดี๋ยวผมจะอธิบายภายในเกมเช่นเดียวกันฮะ ต่อมาอีก สอง คนฮะจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนั่นคือตำแหน่งบอดี้การ์ดฮะที่ผมเอามาวนคว้างๆฮะสองตำแหน่งสุดท้ายนี้ ในโหมด สี่ วี สี่ สามารถโซโล่ไปคนเดียวแล้วก็ไปสุ่มหาเพื่อนข้างหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือจะไปแบบ สี่ คนก็ได้กดเป็นที่รูปวงกลมแต่ละตำแหน่งนะครับผมเมื่อกดไปแล้วเนี่ยก็จะมีรายชื่อให้เรากดเชิญเพื่อนอีกหนึ่งครั้งนั่นเองสำหรับโหมด สี่ วี สี่ หรือไพ่ทาโร่จะเปิดให้เล่นเป็นตามช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง และ สองทุ่มถึง ห้าทุ่มนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้อยู่ตามช่วงเวลาที่กำหนดก็สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาฮะเมื่อเรากด Ready ชวนเพื่อนเรียบร้อยแล้วฮะมันจะเข้าสู่หน้าล็อบบี้แบบนี้ แล้วก็มีการกด confirm เหมือนโหมดปกติทั่วๆไปเลย ให้เราทำการกด confirm เพื่อจะเข้าสู่หน้าล็อบบี้รวมนะครับผม โดยหน้าล็อบบี้รวมเนี่ยบอกไว้เลยว่าจะแบ่งทีมเป็นสองทีม เราจะเห็นเลยว่าทีมฝ่ายตรงข้ามเลือกตัวละครอะไรกันบ้างสำหรับทางด้านของ Hunter ไม่สามารถเลือกตัวซ้ำกันได้ ส่วน Survivor สามารถเลือกตัวซ้ำได้ตามปกตินะครับผมสำหรับการเลือกตัวเนี่ยก็กดที่มุมซ้ายล่างนะครับผมตัวนี้เราก็จะเลือกได้เปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนแค่ perk เนี่ยก็กดไปที่รูปการ์ดมุมซ้ายล่างเช่นเดียวกันฮะก็สามารถเปลี่ยน perk เปลี่ยนอะไรได้ตามปกตินะครับผมสำหรับหน้าล็อบบี้นี้เราสามารถสลับตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมเห็นไหมฮะตัวผมที่ชื่อบูบี้อยู่ด้านขวาเนี่ยเราสามารถกดเป็นการสลับกับคนที่นั่งเก้าอี้ได้จะมีรูปลูกศรสลับด้านอยู่ ตรงนี้เราสามารถสลับกันได้นะครับผมเผื่อแบบว่าเฮ้ยเองมาเป็น King แทนเดี๋ยวเราไปเป็นการ์ดแทนหรือจะไปเป็น Hunter แทนอะไรเงี้ยเราสามารถสลับที่หน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมต่อฮะ สำหรับภายในเกมฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตำแหน่งให้ทุกคนได้ทราบแล้วกันนะครับผมว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างสำหรับ Survivor นะครับผมเมื่อเกิดแล้วจะเกิดรวมกันทั้งหมดเลยทั้งสองทีมนะครับผมก็คือทีมสีน้ำเงินจะอยู่กับทีมสีน้ำเงิน ทีมสีแดงก็จะแยกไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันฮะจะอยู่ประมาณนี้นั่นเองในส่วนแรกครับผมจะให้ดูหน้าที่ของคนที่เป็น King หรือ Queen กันก่อน คนที่มีมงกุฎก็คือตัวของเรานั่นเองฮะเราจะมีอุปกรณ์มากมายที่เราสามารถซื้อได้ฮะแต้มของเราได้จากการถูกไล่ล่าหรือทำการถอดรหัสนะครับผมเมื่อถอดรหัสแล้วหรือว่าโดนไล่ล่าแล้วก็จะได้เงินมาสามารถซื้อได้โดยการกดปุ่ม Tab หรือว่าใครเล่นในมือถือก็จิ้มไปที่ร้านค้าได้เลยนะฮะหน้าที่หลักๆของคนที่เป็น King หรือว่า Queen เนี่ยนั่นคือคุณต้องเอาตัวรอดจุกหลบหนี และพยายามไม่ตายนะครับผม ในส่วนนี้ผมเล่นเป็นทางด้านของ Queen หรือว่า King นะครับผมเป็นคนที่มีมงกุฎเพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบนก็ได้ฮะตรงรายชื่อคำว่าโมบี้เห็นไหมฮะเป็นรูปมงกุฎอยู่นั่นเองฮะคราวนี้หลายคนน่าจะมีข้อสงสัยแล้วแหละว่ากฎของการแพ้และชนะคืออะไรนะครับผมกฎของการแพ้และชนะนั่นก็คือ หากทางด้านของ King หรือ Queen คนที่เป็นมงกุฎเนี่ยของทีมสีแดงหรือทีมสีน้ำเงิน ใครถูกส่งกลับคฤหาสน์หรือว่าตายก่อนเนี่ยทีมนั้นจะแพ้และอีกทีมจะชนะโดยทันที โดยทางด้านของคนที่เป็น King หรือ Queen เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษฮะเขาจะต้องโดนโจมตี สาม ครั้งถึงจะล้มลงนอนอยู่กับพื้น เพื่อนๆลองสังเกตที่ชื่อผมฮะที่ชื่อว่าโมบี้ตำแหน่งแรกเลยฮะที่มุมขวาบนนะครับผมเมื่อเราโดนตีเราจะเจ็บ หนึ่ง ใน สาม ส่วนเท่านั้นนะครับผมแตกต่างกับคนที่เป็นบริการที่โดนโจมตี สอง ครั้งก็จะล้มลงนอนอยู่กับพื้นโดยทันทีนั่นเองนะครับผมนี่คือสิทธิพิเศษของคนที่เป็น King หรือ Queen หรือว่าตำแหน่งมงกุฎนั่นเองหวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงฮะเกี่ยวกับการโดนตี สาม ครั้งหรือโดนตี สอง ครั้งนะฮะ คราวนี้เราจะมาสรุปกันนะฮะหน้าที่ของ King หรือ Queen ก็คือว่าห้ามตายโดยเด็ดขาดนั่นเอง พยายามถ่วงเวลายื้อเวลาฮะให้ทางด้านของ Hunter ของเราเก็บ King ฝ่ายตรงข้ามให้ได้นั่นเองครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่มุมขวาบนฮะ King ฝ่ายตรงข้ามทีมสีแดงโดนจับนั่งเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อเขาตายถูกส่งกลับคฤหาสน์จะมีการประกาศผลว่าทีมอีกหนึ่งทีมเป็นฝ่ายชนะนั่นก็คือทีมสีน้ำเงินทีมเรานั่นเองครับผมนี่คือหลักการและก็หน้าที่ของคนที่เป็น King หรือ Queen นะฮะสำหรับตำแหน่งที่สองที่เราจะให้ทุกคนได้ดูนะครับผมจะเป็นตำแหน่งอัศวินหรือว่า Hunter ประจำทีมนั่นเอง เมื่อเป็น Hunter ประจำทีมแล้วนะครับผมจุดเกิดจะเกิดพร้อมกับ Hunter ฝ่ายตรงข้าม โดยตอนนี้เราเกิดอยู่บริเวณบ้านเล็กหรือว่าโบสถ์เล็กที่หลายๆคนเรียกฮะจะเห็นไหมฮะว่ามี Hunter อีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นการสื่อสารการกรุ๊ปตี้การรวมทีมกันมา และมีการพูดคุยผ่านโปรแกรมสื่อสารเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆ เพราะว่า Hunter ของเราจะรู้เลยว่า Hunter ฝ่ายตรงข้ามอยู่ฝั่งไหน และจะบอกให้ทางด้านของ King หรือ Queen ของเราหนีไปอีกทางได้นั่นเอง หน้าที่หลักๆของทางด้านของ Hunter หรืออัศวินของเราฮะคุณต้องตามหาทางด้านของ King หรือ Queen ฝ่ายตรงข้ามให้ได้ หากหาได้แล้วคุณต้องจับส่งกับคฤหาสน์ถ้าเกิดเจอทีมสีเดียวกันทีมสีน้ำเงินแบบนี้ ไม่ต้องไปโจมตีนะฮะเพราะว่ามันไม่สร้าง damage ให้กับทีมเดียวกันนะครับผมสิ่งหนึ่งฮะที่สำหรับคนที่เล่น Hunter หรือว่าอัศวินประจำทีมเนี่ยจะต้องรับมือให้ได้นั่นก็คือการก่อกวนของเหล่าฝ่ายตรงข้ามฮะเพราะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้ King หรือ Queen เขาตายนั่นเอง ตรงนี้ผมไล่ล่ามาอีกหนึ่งคนนะตีหมอกเข้าไปเขาร่วมเป็นที่เรียบร้อย เขาจะเป็น phase สุดท้ายแล้วเช่นเดียวกันนะฮะผมตัดภาพไปตรงนี้ จับอุ้มขึ้นมาฮะเมื่อจับนั่งเก้าอี้เขาบินสู่สวรรคาเก้าอี้ไปแล้ว จะทำให้ทีมของเราทีมสีน้ำเงินเป็นทีมชนะนะฮะตัวนี้จับนั่งเก้าอี้ครับผม ไม่มีใครป้องกันอะไรได้แล้วฮะ แล้วก็บินไปที่เรียบร้อยฮะ แล้วผลสกอร์ก็จะมีการบอกมาเลยว่าทีมของคุณคือทีมที่ชนะนั่นเองนะครับผม นี่คือหน้าที่ฮะหลักๆของอัศวินหรือว่า hunter ประจำทีมครับผม ต่อมาเราไปดูกันที่บอดี้การ์ดตำแหน่งสุดท้ายฮะ โดยในหนึ่งทีมเนี่ยจะมีบอดี้การ์ดถึง สอง คนเลยฮะ บอดี้การ์ดก็อธิบายและแปลแบบตรงๆตัวเลยก็คือ คุณมีหน้าที่ปกป้องไม่ให้ king หรือ queen ได้รับภยันอันตรายหรือว่าถูกส่งกลับคฤหาสน์นั่นเองฮะ คุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ฮะ จะใช้ skill ส่วนตัว ใช้ของที่ซื้อจากร้านค้าก็สามารถทำได้นั่นเอง อย่างเช่นตรงนี้ฮะเราซื้อปืนมานะครับผมสาบไปหนึ่งฮะเหมือนทางด้านของ king ของเราจะโดนนะ เดินมาดักตรงนี้อีกทีแล้วก็ยิงปืนไปครับผม เป็นการทำให้ทางด้านของ hunter ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจับ king หรือ queen ของเรานั่งเก้าอี้ให้ยากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิด king ของเราตายทีมของเราก็จะแพ้นั่นเองนะครับผม หน้าที่หลักๆของบอดี้การ์ดมีประมาณนี้เลยฮะ ต่อมาหลายคนถามว่าแล้วมีเครื่อง cipher ไว้ทำอะไร เราสามารถเปิดประตูออกไปได้หรือเปล่า บอกเลยว่าโหมดนี้ไม่สามารถออกประตูได้นะครับผม มันจะวัดกันที่ king ใครตายหรือว่ากลับคฤหาสน์ก่อน ทีมนั้นเป็นทีมแพ้อีกทีมเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง แล้วหลายคนถามว่าแล้วจะทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ไปทำอะไรนะครับผม หน้าที่หลักๆ และประโยชน์หลักๆของการถอดรหัสเครื่อง cipher นั่นก็คือว่า หนึ่ง เมื่อเราทำการถอดรหัสแล้วเราจะได้เงินเป็นเหรียญดาวมา เราสามารถซื้อของได้นะครับผมนี่คือสิ่งแรกที่เราจะสามารถหาเหรียญดาวหรือเงินได้ อย่างที่สองก็คือเราต้องไปโดนไล่ล่าฮะดังนั้นการถอดรหัสถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด อย่างที่สองประโยชน์ของมันฮะหากเราทำการถอดรหัสครบถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะรักษาอาการบาดเจ็บได้หนึ่งขั้น โดยจากคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆสังเกตที่ด้านซ้ายจะมีตัวเลข สองร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ นั่นคือความสำเร็จความคืบหน้าของเครื่อง cipher ของเรานะครับผม ผมให้น้องรันเนี่ยคาไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเรากำลังจะร่วงลงนอนอยู่กับพื้นเนี่ยให้น้องรันจุดเนี่ยเพื่อนของเราจะหายเจ็บหนึ่งขั้น รวมถึงทุกคนในทีมด้วยฮะจากแถบด้านบนมุมขวาบนเพื่อนๆจะเห็นคำว่าโมบี้เนี่ยเจ็บอยู่หนึ่งขั้น เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเจ็บอยู่ประมาณสองในสามส่วนนะครับผม เมื่อน้องรันทำการจุดเครื่องนะฮะตัวของเราจะหายจากอาการบาดเจ็บ และเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะได้ชาร์จมาอีกหนึ่งชาร์จ จากเดิมที่ทหารรับจ้างกำลังจะล้มเนี่ยเขาก็จะไม่ล้มนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วมันก็คือความสามารถของ Borrowed Time ฮะเมื่อจุดเครื่องก็หายจากอาการบาดเจ็บปกติ แต่ในโหมดธรรมดาเนี่ยหรือโหมด แปด วี สอง เนี่ยมันจะต้องจุดเครื่อง ห้า เครื่องใช่ไหมครับ มันถึงที่จะหายจากอาการบาดเจ็บ แต่อันเนี้ยเราจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็จะหายจากอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะ รายละเอียดของโหมดใหม่ล่าสุดโหมด สี่ วี สี่ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าไพ่ทาโร่ก็ได้ฮะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกแล้วกันนะครับผม คราวนี้เนี่ยหลายๆคนอยากจะดูว่าในร้านค้ามีของอะไรกันบ้างทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปคลิปหน้าละกันผมจะมาบอกว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นสามารถใช้แต้มเท่าไหร่ในการซื้อซื้อได้กี่ชิ้น แล้วมันมีผลอะไรยังไงนะครับผม ผมจะมาให้ดูในคลิปหน้าละกัน ส่วนคลิปนี้นะครับผมผมสรุปให้ฟัง ย่อๆคร่าวๆ ก็คือในเกมเกมหนึ่งจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด แปด คนแบ่งทีมละ สี่ นะฮะ ซึ่งแต่ละทีมจะต้องปกป้องให้ king หรือ queen มีชีวิตรอด หาก king หรือ queen ทีมไหนถูกส่งกลับคฤหาสน์ก่อน ทีมนั้นจะพ่ายแพ้ไปนั่นเองนะครับผม ตอนนี้โหมด สี่ วี สี่ หรือว่าไพ่ทาโร่ยังอยู่ที่เซิร์ฟ test beta จะมีการทดสอบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับผมที่เซิร์ฟ test beta และจะลงในเซิร์ฟเวอร์จีนและเซิร์ฟเวอร์ global ในลำดับถัดมา แต่ว่ายังไม่มีวันและเวลาที่แน่นอนนะครับผมว่าจะลงวันไหนเวลาไหน ยังไงมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมมาบอกอีกหนึ่งครั้งละกัน ส่วนใครที่อยากจะให้ผมทดสอบ อยากให้ผมลองอะไรในโหมดไพ่ทาโร่เนี่ยก็สามารถบอกมาได้เลยใต้คลิปนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นความสามารถของอุปกรณ์ และไอเทมที่อยู่ในร้านค้าว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วย วันนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ